สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม เพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนใครก็ได้เอาคลิปนี้ไปแปะหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ผมที คืออยากจะถาม หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าพวกมึงเป็นอะไรมากป่ะ รถหาเสียงพวกมึงนี่รบกวนชีวิตกูมากเลย นะ เมื่อวานซืนเนี่ยกูก็ตื่นเพราะรถพวกมึง เมื่อวานกูก็ตื่นเพราะรถพวกมึง วันนี้กูก็ตื่นเพราะรถพวกมึง กูง่วงไอ้เหี้ย พวกมึงชอบร้องเพลงขนาดนั้นแล้วก็ไปประกวด The Voice ไป แม่งร้องอยู่นั่นน่ะพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ แล้วแม่งเปิดโคตรดังเลยนี่กูอยู่ชั้นสี่เนี่ย ได้ยินพวกมึงชัดมากเลยพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ กูถามจริงๆพวกมึงเป็นพรรคการเมืองหรือตึกแกรมมี่ ชอบร้องเพลงขนาดนั้นเนี่ยไปประกวด The Voice ไม่ต้องมาลงกุสมัคร คนเขาจะหลับจะนอนเกรงใจชาวบ้านเขาบ้าง เลือกตั้งหาอะไรไม่ประกาศ นโยบายไม่บอกสักคำเลยมีนโยบายอะไรแม่งร้องแต่เพลงอะ ไหวเปล่าวะ นะ ไปบอกรถหาเสียงพวกมึงเปิดเบาๆหน่อย ไม่งั้นก็ไปประกวด The Voice ไปนะไปประกวดไม่น่าเราไปร้องเพลงไปไปร้องเพลงให้พี่โจอี้บอยฟังนะปะ แม่งมีทุกเวอร์ชั่นเลยพวกมึงชอบร้องเพลงมากเลยแม่งมี ทั้งป๊อปทั้ง ลูกทุ่ง ทั้งร็อกทั้งเพื่อชีวิตโอ้โห กูฟังพวกมึงนี่นึกว่าเพลงชาติไอ้เหี้ย นะ เปิดเบาๆหน่อย ขอร้องละ